CleanSpark เสริมทัพเครื่องขุดบิตคอยน์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมก็ต้อนรับทุกคนครับติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk นะฮะรวมถึงน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยวงการด้วยนะฮะหลายคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI NFT การลงทุนต่างๆนะในเรื่องของเทคโนโลยีต้องดูเลยนะฮะยังไงก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามมาได้ด้วยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนฮะ วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องราวของ Bitcoin กันหน่อยนะช่วงนี้บริษัทหลายๆบริษัทที่เป็นเหมืองขุดก็ตื่นตัวกันเยอะเลยนะครับ บริษัทขุดคริปโตครับ CleanSpark ครับเสริมทัพเครื่องขุดอีก 45,000 เครื่องครับเตรียมพร้อมสำหรับ Bitcoin Halving ครับที่จะมาถึงนะฮะ นักขุด Bitcoin ต่างก็พูดเสียงเดียวกันครับว่าเครื่องขุด Antminer S19 XP ครับเป็นเครื่องขุดที่ประหยัดพลังงานที่สุดในตลาดนะฮะบริษัท CleanSpark ซึ่งเป็นบริษัทขุดคริปโตที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ได้เดินหน้าซื้อเครื่องขุด Bitcoin รุ่น Antminer S19 XP จำนวน 45,000 เครื่องครับ ในราคา 144.9 ล้านดอลลาร์ขออภัยครับ กำลังขุดปัจจุบันของบริษัท CleanSpark ก็อยู่ที่ 6.7 นะครับEH per sec นะฮะแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มเป็น 13 EH per sec นะครับ หากติดตั้งเครื่องขุดเพิ่มเข้าไปนะฮะก็โหเพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัวนะครับ บริษัท CleanSpark ครับเปิดเผยว่าผู้ผลิตจะส่งเครื่องมาจำนวน 25,000 เครื่องในเดือนสิงหาคม แล้วก็อีก 20,000 เครื่องครับจะถูกส่งมาในเดือนกันยายนนะฮะโดยทางบริษัทก็วางแผนที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ไว้กับเหมืองขุดที่อยู่ในเมืองแซนเดอร์สวิลล์นะฮะรัฐจอร์เจียนะครับ Zac Bradford ครับ CEO ของ CleanSpark ก็ได้กล่าวว่า Antminer S19 XP เนี่ยเป็นเครื่องขุด Bitcoin ที่ประหยัดพลังงานที่สุดในตลาดปัจจุบันครับแล้วก็ตั้งใจที่ให้เครื่องขุดรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องขุดของบริษัทนะครับเป็นเครื่องขุดหลักๆเลยนะฮะเขาอธิบายว่าการใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ไปกับเครื่องขุดแล้วก็การขนส่งเครื่องขุดระดับ First Class เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของบริษัทครับก่อนที่จะมีการเกิด Bitcoin Halving ครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2024 ก็ปีหน้านี้เองนะครับ Bitcoin Halving ครับเป็นการลดอัตราการสร้างเหรียญรางวัลจากบล็อกลงครึ่งหนึ่งครับโดยครั้งต่อไปเนี่ย จะลดจาก 6.25 BTC ครับเหลือแค่ 3.125 BTC ฮะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็คาดว่าสิ่งนี้ช่วยกระตุ้นให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับเหมือนกับครั้งก่อนๆฮะ นายแบดฟอร์ดกล่าวว่าในขณะที่เกิด Bitcoin Halving ครับการมุ่งเน้นเรื่องประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องขุดเนี่ย ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคครับแล้วก็กลยุทธ์ของ การจัดการคลังจะทำให้บริษัท CleanSpark เนี่ยกลายเป็นบริษัทด้านการขุดบิตคอยน์ชั้นนำในอเมริกานะครับ ก็เครื่องขุดใหม่อีก 45,000 เครื่องครับทำให้เครื่องขุดของบริษัทเนี่ยกลายเป็น 13 EH per sec นะฮะภายในเดือนกันยายนปีนี้นะฮะแล้วก็ แบรดฟอร์ดได้บอกว่าเราเลือกรุ่นอื่นๆนะเช่น 19J Pro Plus นะแทนรุ่น S19 XP ในอดีต เพราะว่าเราเชื่อว่า ROI รุ่นอื่นๆกับ XP เนี่ยจะใกล้เคียงกันนะแต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจนะครับ บริษัทได้เข้าซื้อกิจการในวอชิงตันจอร์เจียฮะ ด้วยมูลค่า 16.2 ล้านดอลลาร์ครับในช่วงฤดูร้อนปี 2022 ครับปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ เมื่อเร็วๆนี้ฮะบริษัทก็ขยายโรงงานเพื่อรองรับนักขุดบิตคอยน์เพิ่มอีก 16,000 คนฮะโดยแบรดฟอร์ดตั้งใจว่าจะขยายกำลังการขุดจาก 36 MW ไปเป็น 50 MW นะฮะ ก็เฟสที่ 2 นี้มีขนาดใหญ่ กว่าที่มีอยู่ถึง 2 เท่าครับ เรารอคอยที่จะร่วมงานกับคนในวอชิงตันซิตี้เพื่อที่จะเดินหน้างานก่อสร้างที่จะมาพร้อมกับการขยายตัวนี้ฮะก็นายแบรดฟอร์ดกล่าวนะครับ ก็ ยักษ์ใหญ่ด้านการขุดก็ขยับตัวแล้วนะเริ่มที่จะเตรียมพร้อมสำหรับ halving ครั้งถัดไปนะฮะหลายๆคนก็จับตามองเรื่องนี้อยู่แล้วตอนนี้ราคา Bitcoin ก็ ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 30,000 US ดอลลาร์นะครับยังไงใครที่ถือ Bitcoin ไว้ก็ใจเย็นรอดูกันต่อไปผมเชื่อว่า ตลาดกระทิงนะฮะมันน่าจะเริ่มนะ กำลังจะเริ่มเดินหน้าต่อไปแล้วเริ่มกลับมาแล้วนะฮะก็หวังว่ามันจะดึงเอาคอยต่างๆขึ้นมาด้วยแล้วก็หวังว่าหลายคนที่ลงทุนการขุดเหมืองจะได้กำไรกันกลับมาเป็นกอบเป็นกำนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวดีของคุณนะฮะช่วย support ช่องนี้ด้วยนะโดยการกดปุ่มจอยครับเป็น member เปย์รายเดือนฮะหรือโอนมาเป็นครั้งคราวก็ได้โดยการโอนมาเป็น USDT แล้วก็ BUSD นะครับแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้นะข้างล่างนะ Copy wallet address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ